วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ก็อยู่ที่ฌาปนสถานบ้านแพทย์นะครับ ตำบลเชียงบาตรนะครับ วันนี้ตอนเช้ามีเก็บกระดูกของคุณแม่บัวไข มังคลาดนะครับ อายุ 85 ปี ที่เมื่อวานได้ทำการฌาปนกิจไปนะครับ ก็จะนำโดยพระสงฆ์นะครับ แล้วก็บรรดาลูกหลาน
เอ้า นี่กระดูกนั่นนะครับ แม่ กระดูกข้อต่อหลัง ต้นคอ
เนี่ย
เอาละ เดี๋ยวสู้ลงดินก่อน
สุดท้าย เอามา มา มา เอามา
เอาถ่านลงดิน
ถ่าน
ถ่าน อ่ะ ใส่ เหลืองหมดเลยนะ ยานั่นเลย เป็น
ยา กินยาลาย
เห็นไหม ตรงที่กระดูกเหลืองเนี่ย กินยาอะไรลง ยาสารพัดไปปัดเนาะ เนี่ยมันก็เข้ามาที่นี่ กินยา
เอาซองใส่นี่ สุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ไม่มีใครหนีรอด